สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวไว้ขนของผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota hilux Vigo สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส เอ็น จี วี ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ มีตู้หลังคาพร้อมเลยนะคะ กันแดดกันฝน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ และซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ กระบะตู้ทึบนะคะ ขนของได้เยอะนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ ติดแก๊สพร้อมนะคะ เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สเป็น เอ็น จี วี นะคะ ถังอยู่ด้านล่างนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินค่ะ มีตู้หลังคาพร้อมเลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ ผ่อนสบายๆ สี่พัน บาทเองค่ะ Toyota hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส cng ค่ะ ผ่อน สี่พัน บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ